เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวฟิล์มใสหุ้มสีรถยนต์นะครับ กับเจ้าประตูบานนี้เลย ด้านนี้เราจะปล่อยไว้นะครับ เราจะไม่มีการเตรียมผิวใดๆเลย คุณสังเกตดีๆนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเว้นตรงกลางไว้นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาร์กเทปแล้วเราจะทำการขัดนะครับ เพื่อเปรียบเทียบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างขัดเตรียมผิวกับไม่เตรียมผิว แล้วหุ้มเลยอันไหนจะสวยกว่ากัน มุมด้านขวานี้เราขัดขนแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขัดแบบ step โง่ๆเลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจว่าจะสวยไม่สวยนะครับ ขอแค่ได้ขัด ตรงกลางเราจะเว้นไว้ไม่ทำอะไรนะครับ ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวฝั่งซ้ายนะครับ เราจะหุ้มโดยที่ไม่มีการเตรียมผิว แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าระหว่าง ขัดกับไม่ขัดอันไหนหุ้มฟิล์มออกมาแล้วมันจะสวยกว่ากัน ถ้าคุณพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แล้วไปดูกัน ติดติดแต่ฟิล์ม ไม่ตรง ไม่ตรงก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะรีบ ไล่น้ำออก ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับฝั่งนี้ก็คือหุ้มโดยที่ไม่มีการขัดเตรียมผิวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยไหม เดี๋ยว นี่ฟิล์มจะเป็นรอย
ต้องฉีดทับก่อน
อ้าวรีบ จับข้อมุม โอเคหลังจากที่เราหุ้มเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งครับ เราจะมาดูผลงานกันกลางแจ้งเลย คุณจำได้ไหมครับว่าฝั่งขวานี้เรามีการขัดขนแกะอย่างเดียว แล้วมันก็จะมีรอยขนแมวนะครับ แต่ตอนนี้พอเราหุ้มฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ารอยขนแมวต่างๆครับ ไม่เห็นเลย เนียนมากสวยมากนะครับ ขับเมทัลลิกชัดเจนสำหรับฝั่งขวา นะครับ นี่ ยกเว้นรอยตรงนี้นะครับ อันนี้คือรอยลึกนะครับ ตรงกลางสีเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้ายมาดูกันอีกฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ คือเราไม่มีการเตรียมผิวเลย มันจะเหมือนตรงกลางเดะเลยนะครับ เหมือนกันเลย แล้วเราก็หุ้ม จะเห็นได้นะครับว่ารอยขนแมวรอยขีดข่วนหนักๆ เมื่อเราหุ้มฟิล์มใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับทุกอย่างอันตรธานหายไปหมดเลย ยกเว้นกรณีที่ สีมันเปิดสีมันถลอกนะครับ ที่เห็นรองพื้นแล้วอันนี้แก้ไขไม่ได้ สำหรับรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนหนักๆ ถ้าเราหุ้มฟิล์มเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เหมือนสีรถใหม่เดะเลย มาถึงช่วงเวลาของการขายของนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจเจ้าฟิล์มตัวนี้อยู่นะครับ ต้องขอบอกสเปคก่อนนะครับสำหรับฟิล์มเนี้ยความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เมตรนะครับยาวทั้งหมด สิบห้า เมตร สามารถหุ้มรถเก๋งได้ทั้งคันเลยนะครับ สบายๆเลย อีกหนึ่งคุณสมบัติของตัวฟิล์มนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเนื้อฟิล์มของเราไม่ใช่ Pvc นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีการทิ้งคราบกาวโดยเด็ดขาดนะครับ มีการยืดหยุ่นได้สูงมากกว่าฟิล์ม Pvc อีกนะครับ สำหรับคุณสมบัติของฟิล์มสามารถซ่อมแซมตัวของมันเองได้ กรณีที่เกิดการเช็ดการล้างโดยที่เกิดรอยขนมงขนแมวต่างๆนะครับ เวลาคุณจอดรถตากแดดเนี่ย มันจะใช้ความร้อนจากแสงแดดผสานตัวของมันเองนะครับ ให้กลับมาเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วฟิล์มมันจะไม่มีรอยขนแมวโดยเด็ดขาดนะครับ ยกเว้นคุณเจอรอยเฉี่ยวรอยชนหนักๆนะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติสุดท้ายนะครับ บนชั้นฟิล์มเราเคลือบด้วย hydrophobic นะครับ มันจะไม่ชอบน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์มันจะเหมือนการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับ เม็ดน้ำมันจะกลม เพราะฉะนั้นแล้วมันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ
สนับสนุนโดย Ucarwash Keramos nine H และศูนย์ Training Car Detailing สนใจฝึกอบรมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก กราฟีน สิบ เอช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Ucarwash